สกปรกมากเลยอ่ะพี่โอ้ของหน่อยยังไม่หมดเลยพี่
Clap along if you feel like a room without a roof.
คำเตือน ห้ามดูตอนกินข้าว มีคำหยาบด้วย แล้วก็อย่าโลกสวยนะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีมาของมาแกล้งโยอีกแล้วก็คือ นี่ นะ มันคือ มันคือเนยถั่ว ซึ่งเราจะหลอกอยู่ว่าเป็นขี้ ขี้ ขี้ ขี้นะเนี่ยสีมันได้เลย สีมันน้ำตาลน้ำตาลเหลืองๆเราจะเอาป้ายมือเดียว นะ เดี๋ยวว่าจะดูปฏิกิริยาดูว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะ ตะโกนให้อยู่เอากระดาษทิชชู่มาให้ก่อนนะครับเพราะตอนนี้กระดาษทิชชู่มันหมด นี่กระดาษทิชชู่หมด เริ่มได้ ตัว
ฮะ
ตัว
อะไร
ขอทิชชู่หน่อยสิ ทิชชู่มันหมดอ่ะในห้องน้ำอ่ะ
อะไรนะ
กระดาษทิชชู่
อ๋อ ทำไมอ่ะ
ทิชชู่มันหมดอ่ะในห้องน้ำอ่ะ
เปิดเข้าไปได้เลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลดล็อกให้นะ อ่ะเปิดเข้ามาได้เลย อ่ะเปิดเข้ามานิดเดียว
อะไรอ่ะ โอ้ย สกปรกมากเลยอ่ะ ตัว
ก็ไปล้างสิไปล้างห้องอื่นสิ
โอ้โห สกปรกมากเลยอ่ะทำไมเดี๋ยวนี้เล่นอะไรอย่างนี้วะ
ไปล้างห้องอื่นดิก็ไปล้าง
โอ้
ไปล้างห้องพระไปล้างที่ห้องพระ
ทำไมโห
เฮ้ยใจเย็นตัว ตัวอยู่ไหนแล้วตัว ตัวใจเย็น
เฮ้ยพี่โอ้ของหน่อยยังไม่หมดเลยพี่
ดูก่อนดูก่อน นี่ดูก่อนดูนี่นี่นี่เขาดมให้ดูเขาดมให้ดู นี่เขากินให้ดูนี่ นี่เขากินให้ดู มันไม่ใช่ขี้ นะ
ตัวเล่นอะไรวะ
มันไม่ใช่ขี้ดูดีๆลองชิมเดี๋ยวเขาชิมให้ดูเนี่ย มันคือ peanut butter รู้จักไหมเนยถั่ว ลองชิมดู
ไม่เล่น
ลองชิมดูลองชิมดู เนี่ยมันคือเนยถั่วตัวมันไม่ใช่ขี้ เห็นไหมมันไม่เหม็นขี้อะไรเลยมันไม่เหม็นเลย
เดี๋ยววันหลังกูจะขี้บนหน้ามึงบ้างเหมือนเอง
นี่มันไม่ใช่ขี้
ไม่ อะไรอย่างเงี้ย
นี่มันไม่ใช่ขี้ตัวใจเย็น อร่อยด้วยเนี่ยเนยถั่วล้างทำไมกินได้ เป็นอะไรเนยถั่วเดี๋ยวไปกระปุกมาให้ดู นี่ เนยถั่ว
เออ
ชอบเปล่า
โอ้ยพอแล้วกำลังจะไปกินข้าวแล้วอยู่ๆก็เอาขี้กันมาป้ายกันอย่างเงี้ยใครจะหิวข้าวกินต่อวะ
นี่ไง อ่ะกินกิน กินเนี่ยกิน กิน
กินอะไรไม่กิน
อร่อยเป็นไงบ้างความรู้สึก
ความรู้สึกอะไร
ความรู้สึกตอนโดนว่าป้ายขี้
เอาบ้างปะล่ะ
ไม่เป็นความไงบ้างความรู้สึกอยากรู้ ฮะ
จะรู้ไปทำไม ก็เห็นอยู่ว่ารู้สึกยังไงนะ
ก็ลองลองขี้จริงสักทีไหม ลวงก่อน แกแกแก โอเคครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ อยากให้แกล้งเยลใหม่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เหมือนเดิมครับ วันนี้ไปแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมครับสวัสดีครับ
อะไรเนี่ย